สวัสดีค่ะ เบียร์นะคะ วันนี้เราอยู่ในรายการ Eaksaha รีวิวค่ะ
Eaksaha รีวิว
วันนี้นะคะเราอยู่ที่โชว์รูม Omoda and Jaecoo Eaksaha ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเบียร์จะพาไปดูรถรุ่นที่มาแรงที่สุดณตอนนี้นะคะ ทุกคนจะคือรุ่นไหน เดี๋ยวพาไปดูในโชว์รูมกันเลยค่ะ ตามไปเลย และตอนนี้นะคะเบียร์กำลังอยู่กับเจ้า Jaecoo ไฟว์ อี วี ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ สัญลักษณ์โดดเด่นของเขาตรงตรงนี้ก็คือนี่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ด้านหน้าค่ะ ที่เขียนว่า Jaecoo นะคะ ไฟของเราก็จะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะมีพวกไฟ daytime ให้เรานะคะ เวลาเราไปแคมปิ้งค่ะ ส่วนประตูด้านท้าย ส่วนประตูด้านท้ายนะคะของเราก็จะเป็นประตูด้านท้ายอ่าเปิดด้วยไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของเขาอีกค่ะคำว่า Jaecoo นะ เวลาเปิดนะคะ เราสังเกตได้ที่ตรงตัว C และข้างใต้มันนะคะ เราสามารถเปิดปุ๊บ นี่ แค่นั้นยังไม่พอนะคะทุกคน ส่วนชั้นเก็บสัมภาระของตัวเจ้า Jaecoo ไฟตัวนี้สามารถปรับได้ถึงกันสองระดับกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ไปแคมปิ้งหรือว่าส่วนระดับนี้เราสามารถพับเบาะนอนได้เลยนะคะ ส่วนฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นถาดท้ายเราสามารถถอดออกได้เลย หรือว่าเอาไว้เก็บพวกกลิ่นอาหารได้เลยนะคะ ส่วนการปิดประตูก็ปิดด้วยไฟฟ้าได้เลยกดปุ่มนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนล้อของเราจะเป็นขอบ สิบเก้า นะคะทุกคนยางขอบ สิบเก้า ส่วนภายในของเรานะคะ ก็จะเป็นภายในเบาะเบาะก็จะทำเป็นเบาะหนังค่ะ นี่ค่ะ ส่วนภายในนะคะ ภายในของเราก็นี่ค่ะ ในราคารถระดับ หกแสนเนาะมี wireless charge ให้นะคะ ห้าสิบ วัตต์ ก็สามารถชาร์จได้นะตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟ ambient light ของเราก็มีให้ หกสิบสี่ เฉดสีเหมือนเดิม เบาะก็จะเป็นเบาะหนังไม่ใช่เบาะผ้านะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า เกียร์ เวลาเราเข้าเกียร์นะคะ ของเราจะเป็นเกียร์ paddle shift ค่ะ จะเป็นเกียร์มือ เกียร์จะอยู่ด้านขวามือนะคะ ส่วนที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ ส่วนการปรับไฟสูงไฟต่ำเราปรับไว้ให้เป็นอัตตั้งไว้เป็นออโต้นะคะ และนี่คือรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าตัว Jaecoo ไฟนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทดลองขับค่ะว่าฟังก์ชันในการทดลองขับจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยตาม อี พี หน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย